ตอนนี้นะคะเราก็ถึงถ้ำหลวงพ่อบุญมีแล้วค่ะ บริเวณถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาไม่ให้เข้าถ้ำนะคะ ก็เราก็ได้พาชมแค่ในปากถ้ำนะคะ พอเรามาดูใกล้ๆนะคะ เราก็จะเจอหินงอกหินย้อยนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ
Seeing eyes of mine,
สวยงามมากเลยค่ะ
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime. Seeing eyes of mine.
ถ้ามาคนเดียวก็แอบวิววิวเหมือนกันนะคะเนี่ย
Love, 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 I wanna be strong,
โอ้ เราก็จะเจอหินงอกหินย้อยนะคะ
strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
สวย งามมาก
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
นี่นะคะ เราเตรียมพวงมาลัยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาไหว้หลวงพ่อกันค่ะ
Seeing eyes of mine, I see there are no trees inside of me.
รูปปั้น แกะสลักนะ คะ เป็นรูปคนนะคะ
In this desert, I can look at you
เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่นะคะให้ตีระฆังด้วยค่ะ
with love. See.
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราได้กราบไหว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานำพวงมาลัยนะคะ ไปไหว้กันนะคะ รอบๆบริเวณถ้ำนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่จะมาชื่นชมถ้ำนะคะ ก็ขอให้พกเตรียมซอฟเฟลกันมาด้วยนะคะ เพราะว่ายุงค่อนข้างชุมมากๆค่ะ สำหรับใครที่มานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะไม่สามารถเข้าถ้ำได้นะคะ ปิดถ้ำนะคะ เพราะว่าไม่เปิดให้เข้าไปนะคะ เราก็จะชมได้เพียงปากถ้ำนะคะ กับบริเวณโดยรอบเท่านั้นนะคะ